โดยศัพท์ลักษณะ ของคำว่าธรรมยาตรากับคำว่าธุดงค์เนี่ยไม่เหมือนกันเลย ธรรมยาตราเนี่ยก็คือการไปเป็นหมู่คณะ แต่คำว่าธุดงค์เนี่ยเป็นข้อวัดที่ขูดเกลากิเลส คราวนี้ถ้าถามกันว่าแล้วธุดงค์ไม่ใช่การเดินใช่ไหมก็ตอบตอบว่าใช่ ธุดงค์ไม่ใช่การเดิน ชื่อความหมายของธุดงค์เนี่ยก็คือการขูดเกลากิเลสตั้งแต่หยาบ จนถึงละเอียด เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญและเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าปฏิบัติก่อนที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่แต่ไม่ไม่ได้บังคับนะ แต่ชาวไทยเนี่ยคุ้นเคยว่าเวลาเราเห็นพระที่ท่านเดินจาริกไปหลังจากออกพรรษาแล้ว เราก็จะเห็นพระเดินเดินเดินกัน เราก็เลยติดปากคำว่าพระธุดงค์ นั่นแหละจึงเป็นที่มาของโครงการนี้ทำไมจึงจึงใช้คำว่าธรรมยาตรา ธรรมยาตรา ปฏิบัติธุดงควัตร